น้องกามครับ
ค่ะพี่ภูมิ
วันนี้ไปเที่ยวกันไหม
<laughs> ไปเที่ยวไหนดีคะ
ไปประเทศภูฏานกันไหม
อ๋อเหรอคะพี่ภูมิจองตั๋วเครื่องบินแล้วเหรอคะ
ข้างในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็มี
อ๋อโอเคค่ะ
ไปไหม
แล้วจะไปยังไงอะคะ
จักรยานไง
อ๋อโอเคค่ะ
พี่ติดต่อไว้ให้แล้ว
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวต้องไปเอาจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือพี่ภูมิปั่นมาแล้ว
ใช่พี่เช่ามาก่อนแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
มี safety ให้ด้วย
ไปเลยค่ะ
ไป โอเคครับผมวันนี้พบกับรายการสองล้อพาเพลินนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ภูมิและน้องการนะครับผม
น้องการค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้จักรยานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ภูมิน้องการก็เหมือนของพี่ภูมิเลยค่ะตอนนี้ใส่
ใช่
safety เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
มีหมวกกันน็อกด้วยนะคะ ค่ะพี่ภูมิวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ประเทศภูฏานนะครับผม
อ๋อภูฏานนะคะ
หรือบางคนเรียกภูฏานก็ได้เนาะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้เครื่องบินแล้วนะคะ2 ลำ
ใช
ที่พร้อมจะโบยบินแล้วตอนนี้
่
เราต้องไปทางไหนคะพี่ภูมิ
ตามเส้นทางรถไฟฟ้าชมวิวเลยเดี๋ยวพี่นำไปเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเค
ตอนนี้เราโอเคค่ะพี่ภูมินำเลยนะคะ
ใช่
ต้องการจะตุยก้นนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
ไม่ค่ะตอนนี้เราอยู่บนถนนค่ะ
ต่างต่างต่าง
บนถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์ มันอยู่ตรงไหนของอุทยานหลวงราชพฤกษ์คะเนี่ย
อยู่ตรงสวนนานาชาติครับผมตรงใกล้ๆบริเวณหอเขียวเนาะจุดชมวิวเนาะ ซ้ายมือเป็นสวนจากประเทศอินเดียนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงแล้วสวนประเทศภูฏานนะครับผม
ถึงแล้วนะคะ
นี่ น้องการรู้ไหมครับผมว่ากำแพงแก้ว รอบๆสวนประเทศภูฏานนี่หมายความว่าอะไร
หมายความว่าอะไรเหรอคะพี่ภูมิ
ความหมายก็คือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างผู้ที่มาเยือนและวัฒนธรรมของประเทศภูฏานเนาะโดยการนำหินจากประเทศภูฏานเนี่ย มาเชื่อมติดต่อกันด้วยดินเหนียวแล้วก็จะมีแผงไม้แกะสลักเนาะที่อยู่บนกำแพงมีทั้งหมด8ชิ้นสื่อถึงความสงบสุขและการเป็นคนดีของสังคมซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมพุทธศาสนา โดยสัญลักษณ์เหล่านี้มักจะพบ ในวัดวาอารามและบ้านเรือนของชาวภูฏาน
อ๋อ คือปกติเขาจะใช้ดินเหนียวใช่ไหมคะเข้ามายัดตามซอกหินเนี่ยใช่ไหมคะพี่ภูมิ
ใช่ครับผม
อืม ไม่ต้องใช้ปูนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เป็นแบบชาวบ้านของประเทศภูฏานเลย
อ๋อ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่
มันจะดูได้เห็นถึงความปราณีตเลยนะคะตัวนี้ แล้วเข้าไปข้างในกันไหมคะ
ป่ะ ผมหรือภูฏาน
ค่ะเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
อ่า
ว่าข้างในมีอะไร
อ่า
พี่ภูมินำไปเลยค่ะ
ใช่ มา
ค่ะพี่ภูมิรู้ไหมคะว่าสะพานนี้ เป็นมีความหมายว่าอะไรคะ
มันมีความหมายว่ายังไงครับ
สะพานนี้นะคะน้องการว่าต้องจำลองมาแน่เลยค่ะสะพานน่าจะใหญ่กว่านี้นะคะของจริง
อ๋อ
ค่ะสะพานนี้นะคะเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพไทยภูฏานนะคะมีความหมายถึงความสามัคคีระหว่างประเทศไทยและภูฏานนะคะจุดเด่นของสะพานนี้นะคะ จะมีการแกะสลักนะคะรูปดอกประจำชาติของทั้งสองประเทศนะคะพี่ภูมิ
อืม
ประเทศไทยของเรานะคะก็จะเป็นดอกราชพฤกษ์นะคะ ส่วนประเทศภูฏานก็จะเป็นดอกบลูป๊อปปี้นะคะ นอกจากดอกไม้ประจำชาติแล้วนะคะยังมีสัตว์สี่สหายด้วยนะคะพี่ภูมิ
มีอะไรบ้างครับผม
จะเป็นลิงค่ะมีลิงมีช้าง มีกระต่ายแล้วก็มีนกนะคะพี่ภูมิจะเห็นได้เลยค่ะตรงนี้จะเป็นช้างนะคะตรงนี้เป็นลิงค่ะตรงนี้กระต่ายค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นนกนะคะพี่ภูมิสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้นะคะจะมีต้นกำเนิดมาจากนิทานพุทธศาสนาของภูฏานนะคะเรื่องสี่สหายสามัคคีนะคะ
อ๋อ อืม
ค่ะส่วนวันนี้นะคะพี่ภูมิเราก็เที่ยว ภูฏานประเทศภูฏานกันแบบหอมปากหอมคอแล้วนะคะตอนนี้นะคะไฟบินของเราก็จะเริ่ม
อ่า
บินแล้วนะคะเราต้องไปเช็คอินอีกนะคะ
อ่า
กับประเทศไทยนะคะ ค่ะส่วนวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับประเทศภูฏานไม่มากก็น้อยเนาะ
อ่าใช่
ใช่ค่ะ เอาพี่ภูมิมีอะไรจะพูดไหมคะเราจะปิดรายการกันแล้วนะคะ
อ๋อก็สำหรับรายการสองล้อพาเพลินวันนี้เนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราสำหรับ EP หน้าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ